สวัสดีค่ะ Russchy Diary EP นี้นกจะมาเฉลย mission ที่ตั้งเป้าหมายเมื่อเดือนมิถุนายนค่ะ พอถึงวันที่ 30 มิถุนายนกก็ตัดยอดเลย แล้วก็วันนี้ก็มาอัดคลิปเพื่อ recheck ว่า 30 วันที่ผ่านมาเราจริงจัง เมื่อเดือนที่แล้วเราตั้งเป้าหมายว่าออกกำลังกาย 4 ครั้งต่อสัปดาห์ ทำได้ค่ะ ทำได้เกิน 4 ครั้งต่อสัปดาห์ด้วย แต่ว่าวิธีการออกกำลังกายก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งสำเร็จแล้วหนึ่ง ออกกำลังกายไม่ได้จะลดความอ้วนนะคะ แต่ออกกำลังกายเพื่อจะได้กินมากขึ้น เดือนนี้ทุเรียนมันอร่อย ข้อที่ 2 อ่านหนังสือเล่มเดิมให้จบ นั่นก็คือจงคบค้ากับความร่ำรวย ซึ่งนกก็มีคลิป แล้วก็รีวิวหนังสือไปเรียบร้อยแล้ว อ่านจบแล้วนะคะ ติ๊กถูกข้อที่ 2 ค่ะ รีบอ่านหนังสือให้จบ ก็เพราะว่าขี้เกียจค่ะ อยากอ่านเล่มใหม่ อยากซื้อเล่มใหม่ ประเด็นก็คืออยากใช้เงินซื้อหนังสือใหม่ <laughs> ข้อต่อไป mission คือ 5,000 วิวในเพลงไม่ได้สังเกตของ Animal Farm ทำได้ค่ะ ใน YouTube มียอดวิวประมาณ 5,700 วิว แล้วก็ใน Facebook มียอดวิวประมาณ 3,000 กว่าวิว รวมๆแล้วก็ประมาณ 9,000 ได้ เย้ อยากได้ยอดวิวจากเพลงไม่ใช่อะไรค่ะ อยากให้คนฟัง ช่วงนี้เห็นทุกคนเครียด อยากให้ทุกคนแบบมีเพลงฟังเยอะๆ มีเพลงในสต็อก ข้อที่ 4 นกตั้งใจไว้ว่าจะเรียนอสังหาให้จบเป็นคอร์สออนไลน์ จบแล้วค่ะ จบเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนเลย ที่ตั้งใจรีบเรียนให้จบอะไม่ได้ขยันนะ แต่ขี้เกียจ อยู่กับมันนานเกินไปแล้ว ข้อที่ 5 สอนตัดต่อออนไลน์ 5 คน มันเกิน mission ค่ะทุกคน เพราะ iStudio by Copper White เขาติดต่อมาให้นกไปเป็นวิทยากรสัมมนา ตัดต่อวิดีโอแบบออนไลน์ เป็นแบบไลฟ์สด ก็เลย เกิน 5 คน กลายเป็นเกือบ100 คนค่ะที่มาเรียนสดๆตอนนั้น เย้ ติ๊กถูกไปเลยจ้า ตอนเด็กๆมีความฝันว่าอยากเป็นคุณครู คุณครูพี่นก <laughs> ข้อที่ 6 สร้างรายได้ให้เกิน fixed cost 2 เท่า ไม่ได้อะไม่ได้ 2 เท่าค่ะ แต่ได้ 2.5 เท่า <laughs> ได้จริงๆ ได้เกิน 2.5 เท่าจาก fixed cost คนเราที่มันเคยล้มอะเนาะ เวลามันมีแรงผลักอะมันก็ไปแรงนะคะ ก็ต้องคุม direction ชีวิตให้ดี จะได้ไปให้ถูกทาง เศรษฐกิจช่วงนี้เราสำรองเงินเดือนต่อเดือนไม่ได้ค่ะ เราต้องสำรองเงินเผื่อเดือนหน้าด้วยค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ค่ะว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น ข้อสุดท้ายยอด Subscribe ครบ 800 คน ณ ตอนนี้ได้ครบ 800 คนแล้ว เย้ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจทำ YouTube ค่ะ จะได้รู้ว่าตัวเองอะทำถูกทางหรือผิดทางอยู่ จะได้ไม่งมโคง ข้อคิดที่ได้จากการทำ mission แล้วสำเร็จทุกข้อก็คือ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ดีแต่พูดนี่นะ เราไม่ได้ดีแต่พูดนะ เราทำได้จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า success กับตัวเอง เพราะว่าเราทำให้ตัวเองเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ลั่นวาจาอะไรออกไปแล้วก็ทำได้ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงจากหนังสือเล่มไหนสักเล่มที่เคยอ่านมา เขาบอกว่าการที่เราอยากจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ ถ้าเราไม่มีแรงพอที่จะทำมันตัวคนเดียวอ่ะ ให้เราประกาศออกไป พูดออกไป บอกใครก็ได้ บอกออกไป บอกให้เขาได้รับรู้ว่าเราจะทำ แล้ววินาทีนั้นแหละ เราจะตัดสินใจทำอย่างไม่ลังเล เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วไง จะยังไง เธอจะอายขายขี้หน้าเขาไหม ความสำเร็จในตอนนี้ของเราก็คือเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้ในสิ่งที่เราตั้งใจ งั้นแปลว่าถ้ามี mission ที่ใหญ่กว่านี้ เราก็จะทำได้ ถ้าเรารู้จักการวางแผน manage ทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นไปตามเป้าหมาย เราต้องยอมเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับความสำเร็จ ถามว่าเรามีเวลา hang out กับเพื่อน พูดคุยกับเพื่อน หรือมีเวลาออกไปใช้ชีวิตแบบสนุกสนานไหม ก็ไม่มี มันช่วงโควิดด้วยแหละ แล้วก็ต่อให้เป็นออนไลน์ก็ตาม เราใช้เวลากับความสนุกสนานเพลิดเพลิน น้อยมาก ยอมอดหลับอดนอนเพื่อจะหวดการเรียนให้มันจบอ่านหนังสือ คือแบบจับโทรศัพท์ให้มันน้อยลง อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตมันจะน้อยลง แล้วเราก็โฟกัสจริงๆอะว่า เฮ้ย เงินมันยังไม่ถึงเลย มันต้องทำยังไงให้ไปถึง หรือเรายังเรียนไม่จบเลย เราปิดซีรีส์ก่อนไหม เราเลิกดูข่าวสารสักแป๊บหนึ่งไหม แล้วมาเรียนจริงๆจังๆ เพื่อให้มันจบ คืออันเนี้ยมันคือ how to ดังนั้นเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายทุกๆเดือนเพื่อที่จะมีวิธีการไปถึงเป้าหมาย พอเป้าหมายเล็กๆอ่ะ มัน mission แบบติ๊กถูกตลอดอย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าเป้าหมายใหญ่เราจะทำสำเร็จไหมคะ เราคิดว่าสำเร็จ ถ้าเรารู้จักอดทนแล้วก็มีวินัย ทำมันสม่ำเสมอ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันแล้วก็มีเป้าหมาย ลอง set plan ดีๆ นกคิดว่าทำได้ ถ้าเรารู้จักตัวเองดีพอเราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ตัวเองมีประสิทธิภาพที่สุด พอมาถึงจุดนี้แล้ว ความรู้สึกต่างจาก EP ที่รู้สึกว่าล้มเหลวไหม ไม่ต่าง ไม่ต่าง เพราะ EP นั้นเราก็รู้สึกภูมิใจในอีกแบบหนึ่ง EP นี้เราก็รู้สึกภูมิใจในอีกแบบหนึ่ง meaning ที่จะบอกก็คือ จงรู้จักคุณค่าตัวเอง ขอบคุณตัวเองในทุกช่วงขณะเวลาชีวิต ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณ ความรู้สึกมันก็เลยไม่ต่างกัน เพราะเรามีความสุขตลอดเวลา เรามีความสุขระหว่างทางที่เราเดินมาตลอดเวลาเลย จริงๆ ลองดู ไปแล้ว